สวัสดีครับ นี่คือ iCamp Japan ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่ลานสกีที่เราไปเล่นสกีกันที่ Prince เอ่อ Hotel ไนบะเนี่ย มันมีอาหารอะไรให้ทุกคนกินบ้าง คือจริงๆแล้วอะเราสามารถเดินจากนี่เมื่อกี้จริงๆซอยเมื่อกี้คือโรงแรมเรานะอันนี้เราออกมาจากปากซอยแล้วเราจะเดินไปถึงลานสกีตรงนู้น แล้วก็คิดว่าไม่ไกลมาก แล้วก็บรรยากาศกำลังดี เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปกินอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วมาถึงแล้วนะครับ ตัว food court ที่ผมว่าตรงนี้ก็เป็นแบบหลังจากที่เล่นสกีเสร็จแล้วก็สามารถที่จะมากินตรงนี้ได้ เดี๋ยวพาใส่กันว่ามีร้านอะไรบ้างดูเลย court ที่ประเทศไทยก็อาจจะแบบมีหลาย ๆ ห้างที่เฮ้ยเขาเปลี่ยน food court เป็นแบบใหม่นะมีหลาย ๆ ร้านที่อร่อยแต่ว่าพอเป็นญี่ปุ่นนะครับ ทุกที่อาหารอย่าง food court ของเขานี่ไม่ธรรมดานะ อย่างเช่นเมนูนี้เลย นี่ อันนี้คืออิกุระกับปลาไหลนะใครเป็นสายด้งอย่างนี้ก็มีลองชิมดูนะ มาลองสปาเกตตี้กันบ้าง อันนี้เป็นเอ่อสปาเกตตี้เอ่อปลาคอดนะ ไข่ปลาคอดไหนลองดู มาลองพิซซ่ากันบ้าง มันก็ดูเหมือนแบบเป็นไอเนี่ยนะ ขอลอง เนี่ยนี่เป็นแบบซุปเข้มข้นชิมน้ำซุปก่อนอืมวันนี้มาลองซุปแบบซุปแบบว่าทงคัตสึบ้าง นี่ใสๆน้ำซุปดี อืม กันเส้นลองเส้นกับหมูชาชูดู ตัวฮอทดอกอันเนี้ยมันเป็นมอสซาเรลล่าชีสข้างบน อร่อย เดี๋ยวลองดูนะเออต้องกัดยังไงนะนี่ก็คือ ใหญ่มาก ดูหน้าเลย <coughs> ไปให้สุด นี่เขาแถมมากับเซตเบอร์เกอร์ ไก่กรอบ อืมไก่เนื้อเด้งมาก นี่มีเป็นไฟด้วยเอาเป็นไฟก่อน เขาเป็นแบบเป็นพายชิ้นเล็กอะ ทอดแบบกรอบๆนะ อืม เป็นแบบเหมือนมันฝรั่งอะ มันฝรั่งเหมือนมันฝรั่งจริง กินเลยเถอะรักต้องหิวแล้ว เกือบลืมถ่ายละเมื่อกี้กลับไปคำหนึ่งคือรู้สึกอร่อยมากก็เลยเอ้ยต้องถ่ายแล้วแหละ อันนี้คือชูโรสนะครับ เป็นของหวาน มันเอาแบบไปทอดแล้วก็โรยอันนี้เรียกว่าเหมือนช็อกโกแลต อืม อร่อยอ่ะ ออก cinnamon
ได้อาจจะลองมารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาลองสัมผัสบรรยากาศการสกีที่นี่ ลองดูว่าถ้าเกิดคุณนึกถึงสกีให้นึกถึง iCamp Japan ครับ